ขณะนั้นสาตาคิระยักษ์และเหมวะัตะยักษ์เสนาบดีมีวิมานอยู่บนยอดเขาอันนี้เป็นชนชั้นกลางของยักษ์นะจ๊ะ,ะก็มีความคิดว่าเออเราจะไปเข้าฝ้าถวายบังคมพระผู้มีภาคเจ้าที่ว่าพระเชตวันก่อนแล้วค่อยไปไประชุมที่สมาคมยักษ์ คิดถึงนั้นแล้วก็เลยนั่งยานทิพย์มาเลยเนี่ยอออืืแล่นไปทางอากาศพร้อมด้วยบริวารดีนะเทวรสิบมันดีตรงนี้นะ่ยขี่มาเลยเนี่ยไม่มียี่ห้อแต่ว่ามีขนาดนะจ๊ะหลากหลายทีเดียวถนทนทุกสายในอากาศขนาดนั้นเต็ไมไปด้วยยานทิพย์ที่มุ่งตรงไปสู่สมาคมยักษณป่าหิม,มาพานือ แน่นทีเดียวแหละแต่ไม่ต้องห่วงไม่มีการชนกันหรอกกระลบหลีะกะลลกัไปตามกำลังบุญใครมีกำลังบุญมากก็จะมีเทวรสใหญ่มีบริวารเยอะก็จะอยู่ข้างหน้ากันใหม่ไอ้ที่มีบุญน้อยเขจะลดหลั่นกันลงมากันไปตามลำดับกันไปอย่างนั้นเนี่ยเส้นทางที่จะไปสู่ป่าหิมพานต์นั้นจะต้องผ่านวิมานของอาลวะกยัก์ด้วยอ่า วิมานของภุมะเทวาสายยักษ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นดินจะต้องผ่านวิมานอ้ตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาเพราะเรานี่ยมันประเภทโลโซเพราะฉะนั้นเราชั้นมีเดียมเราผ่านได้ผ่านวิมานในะระดังนี้ครับชู่ไปเลยทีเรามามองดูวิมานของอาลาวากะยักษ์โดยสิว่าตอนเป็นภูมะเทวาวิมานขนาดไหนโอ้ลักษณะคล้ายๆก่องดินสวยมากทีเดียว เือสวยแบบภูมมะเทวาซึ่งค้าดตเข็มขัดตาข่ายโลหะอืพิลึกทีเดียวยักษ์ทั้งสองและบริวารพอมาถึงวิมานของอารวาคายักษ์ปรากฏว่ายานทิพย์หยุดชะงักไม่อาจจะแล่นผ่านวิมานนั้นไปได้กต่เอ๊ะจะว่ารถเสียก็ไม่เชิงมันไม่ใช่เนี่ยอ่าไม่ใช่มีอะไรล่ะไฟแดงก็ไม่ใช่ หรือจะมาใครมาห้ามอะไรต่างมันก็ไม่มีอแต่ทำไมเอ๊ยานทิพย์ของเราหยุดชะงักหมดอารมณ์ที่จะข้ามผ่านวิมานของอารวกกยักษ์ไปก็มองด้วยทิพเนตรตรวจตาด้วยทิพจักขุก็อ๋อนึกว่าอะไร,รเห็นแล้วทราบเรื่องราวแล้วคือปกติธรรมดาเนี่ยถ้าหากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับตรงไหนแล้วก็ จากพื้นดินจรดพรมโลกเนี่ยคลายผ่านไม่ได้แต่มีฤทธิ์มีเดชค่ไหนเนี่ยกึกเหมือนชนกำแพงรถหยุดเหมือนยานทิพเทวรถสีเงินเลยหยุดกึกไปไม่ได้ได้พุทธานุภาพอันไม่มีประมาณที่เราสวดสรรเสริญทุกๆวันนั่นแหละยักษ์แล้วนั้นก็เคยความสงสัยก็ตรวจมองดูก็เห็นพระผู้มีพระเจ้าประทับตั้งอยู่ในวิมานของอารวะกะยักษ์ <c oughs> ตามตาโตแบบยักษ์โตหนักข้าไปอีกอือหือนี่เราตั้งใจจะไปเข้าเฝ้าพระองค์จริงจริงนี่พระองค์มาให้เฝ้าใกล้ๆขนาดนี้โอ้บุญอะไรของเราจะขนาดนั้นแต่ก็สงสัยทําไมพระองค์ท่านจึงมาประทับที่วิมาณของอาราบกัยยักษ์เดี๋ยวเราหาอไปถามท่านไปกราบทูลถามท่าน,านดีกว่าแล้วก็เลยเราก็หาอไปนี่ไปเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมรพ,พระผู้มีพระเจ้าเพราะกราบเสร็จทำประทักษีนนะกราบเสร็จแล้วก็เดินเวียนขวา เป็นนมืออย่างนี้เวียนนะกราบเะลุกขึ้นเวียนแล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์เนี่ยจะไปยังสมาคมยับผ่านมาทางนี้ได้เห็นพระพูทธมีภาคเจ้าประทับอยู่ที่วิมานกลงอารากักยักษ์จึงถือโอกาสมากราบทูลมาถวายบังคมนั่นเดี๋ยวเราดูซิว่า ทั้งสองยักษ์สาตาคิรยักษ์กับเหมะเหมะวัตะยักษ์เมื่อทำพระทักษิณแล้วแล้วได้กราบทูลว่าขา้ขาพะระองค์ก็แต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์จะไปยังสมาคมยักษ์คือไม่มีโอกาสสนทนาธรรมกันเนี่ยยักษ์ทั้งสองจะทําอะไรอะลองสันนิฐานดูดีสิกล่าวสรรเสริญพุทธคุณองค์ใดประสัมพุทธอะไรอย่างเงี้ยอิติปิโสพระกวาลังสัมมาจับอะไรอย่างเงี้ย แต่กล่าวสรรเสริญนั่นไม่ใช่สวดกล่าวว่าโอ้ข้าแต่พระพุทภาคีพระงุงอะไรก็ว่าไปอย่างเง้นแล้วก็กราบอําราไปยังสมาคมยักษ์เพราะที่ไดนเขาก็มีเวลาประชุมกันเนี่ยไม่หนีการประชุมไม่ต้องเช็คชื่ออะไรถังไปถึงก็ประชุมกันเลยเนี่ยคือเป็นที่รู้กันเอาลกยักษ์เห็นยักษ์เหล่านั้นเข้ามาสู่ที่ประชุมก็กล่าวเชิญให้มันนั่งใกล้ๆพอเขาอะไรล่ะ มีอนุภาพมากกว่าตนยักษ์เหล่านั้นก็บอกกับเราเอาบอกกับอาลวกะยักษ์คือยักษ์ทั้งสองเนี่ยบอกเอออาลวกะคือยักษ์ทั้งสองนี่ถ้าเป็นพุทธบริษัทนะเริ่มใสในพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก็บอกอาลวกะโอยูนี่โชคดียังเลยเนี่ยมันเป็นลาภของยูแล้วนะตอนนี้พระผู้เปพากเจ้าประทับนั่งในที่อยู่ของท่านวิมานของท่านนั่นแหละขอให้ท่านกลับไปต้อนรนะับ แล้ว่าลื้อมาเข้าไปนั่งใกรไรพระผู้เปพากเจ้านะกล้าสรรเสริญพระองค์แล้วกราบทูลขอให้พระองค์ท่านแสดงธรรมนี่แนะนําอย่างดีเลยในฐานนะเป็นพุทธบริษัทละเลยทําหน้าที่กัลยาณนะมิตรที่นี้มาพูดกับอารามกายยักษ์ซึ่งไม่ใช่พุทธบริษัทเป็นคนไม่มีศรัทธาจะพูดเรื่องศรัทธาเนี่ยยากที่จะเข้าใจศรัทธาเนี่ยมีอยู่ทุกคนนั่แหละในใจบางคนอยู่ลึกอยู่ตื้นบางคนเอามาใช้บางคนไม่เอามาใช้ อาละวายักษ์ไม่เอามาใช้เพราะฉะนั้นมีจึงเหมือนไม่มีศรัทธาก็ไม่เข้าใจคือกระเด็นกระดอนออกจากใจหมดไม่เข้าใจอาละวายักษ์ก็ฟังเพราะไม่กล้าเถียงเขามีฤทธิ์มากกว่าฟังสองท่านกล่าวสรรเสริญคุณของพระผู้มีพระเจ้าสรรเสริญปรากฏว่าแทนที่จะเอเลิตกับโกรธอย่างสุดขีดระทุ ความโกรธปะทุประดุดเกลือที่เขาสาดกไจใดกองไฟแต่กันเปีย้ยเปีย้ยเปียเป้ยอๆไกันเลยโอ้โหความโกรธนี่มีกรรมมากก็กล่าวว่าใครใครคือพระพุพาธเจ้าไม่รู้จักแล้วเข้าไปอยู่ที่อยู่ของเราได้ยังไงเนี่ยพูดอย่างงี้ดูมันน่านะนี่ ยกักษ์เนั้นยังกล่าวแนะนำว่าเอ๊ะนี่ยูนนะไม่รู้จักเท้าสันตดุสิตเลยที่เสด็จลงมาก่อนเสนด็จลงมานี่ยตามดูตามาตา,า,ตา,า,ตา,าเรือเทวด,ดาเขาไปชม,ม,มนุมกันอรัตนามาทางกับพยยิยดาปัญจม,มหาวิโลกนะแล้วก็เสด็จมายังชมพูทวีปเนี่ยเทกํเหิดนในพระคันพุทธมารดามาเกิดบุพพทิมิตร,รสามที่สองาการน่ะไม่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอนี่ แล้วก็ในวันที่พระองค์ยังธรรมจกักรคือแสดงธรรมจักรกับประวัตนาสูตรนะก็เกิดอัศจรรยนะ์ท่านไม่เห็นเลยเหรอเห็นบา้างเปล่าถามอรวะกะยักษ์ตอบว่าไม่รล้ไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้เพราะความโกรธมาบดบังเป็นยักษ์ปากแข็งเนะยักษ์ปากแข็ง ยักษทั้งสองก็กล่าวว่าอารวกะท่านจะเห็นหรือไม่เห็นก็ช่เถิดท่านจะไปทําอะไรพระบรมศาสดานะถึงแม้ท่านจะทําอะไรท่านก็ทําไม่ได้ลองดูกด้เอออารวกะตัวท่านเหมือนกับทัาเหลียบกับพระบรมศาสดาของเรานะท่านเหมือนลูกโคเพิ่งคลอดพอคลอดมาหล่นตุบแล้วเพิ่งยืน และมาเทียบกับโคที่ทรงพลังตัวใหญ่ที่อยู่ใ,ใกล้ๆกันนั่นแหละมันเทียบกันไม่ได้หรือเปรียบเหมือนลูกช้างตัวเล็กจะยืนต่อหน้าช้างใหญ่ที่ตกมันตัวท่านเพราะนั้นอยากจะไปทำลราก,ก็ทำทำเถอะบอกไปงั้นเลยนะอาละวะาดยักษ์ก็โกรธจัดยกเท้าก็มากระทืบที่พื้น กระทืบเท้าซ้ายกล่าวว่าวันนี้เดียวพวกท่านกันจะได้เห็นเัินหลักว่าพระพ้มีภาคเจ้าของท่านหรือว่าเราเนะี่ยใครจะแน่วกันใครจะมีอนุภาพมากกว่ากันนี่ให้มันได้อย่างนี้อยู่สมแล้วจะไปเกิดเป็นยักษ์เแล้วก็ยกเท้าเหยียบลงไปยบนยอดเขาที่มีโลหะเงินทำให้ยอดเขากระจายออกดุดถูกตีด้วยคอนเหล็กเท้าไหน เท้าขวาถูกต้องจ้ะเท <laughs> ้าขวายกเท้าขวายักษ์นั้นขึ้นไปยืนบนยอดเขาประกาศกล้องไปทั่วชมพูทวี oh. บว่าเราคืออาละวะขดยักษ์ประกาศนามเลยแต่จังนั็นบ,บันดาล,ลมพายุหมุนให้เกิดขึ้นโดยคิดว่าจะให้พระู้พุทเจ้าตกใจกลัวแล้วก็นหนีไปคือไม่ได้รู้จักจริงๆเลยเนี่ย <laughs> ลมนั้นก็ได้ถอนต้นหญากอไม้ต้นไม้ใหญ่กระทั่งภูเขาย่อมย่อมให้ลอยขึ้นหมุนกระทบกันแตกกระจายแม้พระผพุทธพระเจ้าจะทรงนั่งอยู่ในวิมานของยักษ์แต่ก็ทรงมีพระกายเป็นมนุษย์ดังนั้นวัตถุหยาบจึงอาจทะลุผ่านวิมานได้อาจจะแต่พระองค์ทรงอธิษฐานว่าขออันตรายจงอย่ามีแก่ใครๆเลย ลมเหล่านั้นเมื่อมาถึงพระภูมิภาคเจ้าเนี่ยเรานึกถึงพายุเฮอริเคนไหลามาพัดมาหมุนมาเรื่อยเลยพายุเฮอริเคนตรงกลางมันจะนิ่งๆน,นะข้างในมันตรงแกนมันหยุดนิ่งแต่ข้างนอกเคลื่อนไหวจะหมุนพอมาถึงพระองค์ก็หมดกําลังเป็นลมที่พัดทาให้สบาย <Hey. S 1> ชายจีวรไม่กระพือเลยแม้แต่นิดเดียวอย่างนี้โอ้โหแต่ใครเป็นอลนาวาคยักก็ยิ่งโกรธนะบพี่ โมโหเนี่ยก็เลยบันดาลให้ฝนตกอย่างหนักโดยกะว่าจะให้น้ําท่วมพระผู้มีพระเจ้าจมน้ําตายเลยพูด่างไงจะให้จมน้ําตายก็เกิดกระแสน้ําไหลบ่าพัดพากิ่งไม้ต้นไม้ไหลทะลักมาแต่ก็ไม่อาจทําให้จีวรของพระองค์เปียกได้แม้แต่น้ำที่กระเซ็นหยาดหนึ่ง คือจีวรก็ยังแห้งเหมือนเดิมมาไม่ถึงก็เฉยเย <c oughs> ก็โกรธหนักไปอีกทำอะไรไม่ได้เนี่ย <c oughs> อันนี้กับบรรดาลให้เกิดฝนก้อนหินใหญ่ใช้ของแข็งแหละตอนแรกใช้ของนุ่มๆก่อนจากลมาามันน้ำจากน,ามมาน้ามาก้อนหินแล้วเป็นฝนจำนวนมากมายขนาดเท่าภูเขาแถามไฟลุกพลงเลย yeah. ตเเเ่เราก็พอใกล้พระองค์นั้นน่ะกลายไปเป็นดอกไม้ทิพย์พอถึงก็กลายเป็นดอกไม้มาบูชาพระบาทตกอยู่เลี่ยราดใกล้พระองค์ก็ทำเฉยๆนไม่ได้ทำอะไรก็ทำเฉยๆนิ่งๆงงก็ยิ่งหงุดหงิดหนักขอิกก็บรรดาลให้ฝนเครื่องประหารตกลงมาอย่าง้ง่ศาตราบุตรมีคมข้างเดียวมังมีคมสองข้างเช่นหอกดาบลูกสนูอะไรสารพัดต่างๆ ของมีคมทั้งของทื่อของคมของแหลมลงมาหมดเลยแต่ว่าพอศาสตราเครื่องหารเรานำมาถึงพระบร,รมศาสดา,สาก็กลายเป็นดอกไม้เป็นของนุ่มของหอมอีกตกว่าบูชาใกล้พระบาทอย่างนี้ก็ยิ่งกโกรธหนักเข้าไปกโกรธหนักแต่ยังไม่ยอมแพ้กบดาลนฝนทานเพลิงพุ่งลงมาเลยจากฟากฟ้าตกลงมาอีก จะอะไรก็แล้วแต่จะร้อนแรงหนักแค่ไหนจะคมแค่ไหนก็นแล้วแต่พอใกล้จะมาถึงพระผู้เปาคเจ้ากลายไปเป็นดอกไม้ทิพตกลมาบูชาใกล้พระบาทยอมสยบหมดยังไม่ยอมแพ้ก็บรรดานฝนเท่าฐานที่ร้อนแดงเป็นแสงไฟตกลงมาคิดจะทับถมแต่ว่าพอ ใกล้จะถึงพระบรมศาสดกลายเป็นผงจันแดงหอ,อมตกใกล้พระบาททุกอย่างตกใกล้พระบาทหมดเอาละว,ว่าขยักยังไม่หมดอารมณ์ก็เอาฝนทายร้อนลุกเป็นไฟตกลงมาอีกบรรดานฝนสายร้อนดอกไม้บูชาพระบาทหมดพอเข้ามาใกล้เนี่ยเป็นดอกไม้ทิพซึ่งมีความหอมมากแล้วตกลงมาจะมีเสียง ใกล้ๆดนตรีดังเพราะทั้งหอมทั้งเพราะนี่ตกลงมาใกล้ๆแจ้งไม่ยอมบรรดานฝนคโครนร้อนคือนึกอะไรได้กับีกเกี่ยวกับธรรมชาติเอามาหมดแต่ให้มันร้อนๆฝนคโคลนร้อนเนื้อเกิดเป็นควันลุกเป็นไฟตกลงมาอีกก็กลายเป็นของหอมตกลงมาบูชากลายพระบาทของพระองค์อีกเลย ฝนคโครนร้อนก็อันสุดท้ายแล้วหมดแม็กแล้วบันไดเกิดความมืดมิดเพื่อพระองค์กลัวว่ากลัวใจกลัวกับบันดาลความมืดปรากฏเป็นความมืดที่น่ารักเหมือนเรานั่งมืดมืดอย่างนั้นแหละนิ่งมืดมืดความมืดที่อารากายักบันดาลเนี่ย เอาความมืดตั้งแต่แรมห้าค่ำมาลวมกับเวลาเที่ยงคืนกับความมืดในกลางป่าทึบบวกกับความมืดตอนเมฆหนานแน่นแต่ว่าพอมาถึงลงความมืดนั้นก็สลายกับสว่างแจ้งเหมือนดวงอาทิตย์อย้่โอ้ยังไม่ยอมแพ้ทีนี้ก็เนลมิตกองทัพปีศาจอามายพระองค์กลัว แต่ปรากฏว่าไม่สามารถเข้าใกล้พระรมศาสดาได้อุปมาเหมือนมแมลงวันไม่สามารถเข้าไปใกล้แท่งโลหะที่ร้อนแรงจานนั้นนี่พระอัตถกาจา์ท่านอุปมาไว้อาลระกยายักเมื่อไม่อาจทำพระผูะ้ใหญ่าคใจวันไหวแต่าก,การแสดงสิ่งที่น่ากลัวมากมาจนถึงครึ่งคืนจึงคิดว่าเรายังมีหมัดเด็ดอีกอันหนึ่งปล่อยทุตสาวุธ เป็นอาวุธที่ใครๆไม่อาจจะต้านทานได้คือจะมีลักษณะเหมือนผืนผ้านะแต่มีอนุภาพร้ายแรงประดุดวชัชราวุธอาวุธสายฟ้าของพระอินทร์หรือกทาวุธของท้าวเวสวรรคหรือดวงตาของพญยายมเขาอุปมาให้ฟังแต่ว่าเป็นผืนผ้าถ้าหากว่าปล่อยทุดสาวุธไปในอากาศ ฝนจะไม่ตกเลยตลอด12ปีไปตกปีที่13บสาความว่าถ้าคลอดลูกมาแล้วเนือส13ขวบจึงเห็นฝนนี่ก็เรียกว่าต้องเจาะน้ำบาดาลกินกันน้ำฝนได้หมดสิทธิ์นี่นะจ้าถ้าปล่อยไปบนพื้นดินต้นไม้และก็หญ้าจะแห้งตายไม่งอกอีก12ปีเหมือนฝนเหลืองเลยฝนหลือง ถ้าปล่อยไปที่ภูเขาใหญ่ๆภูเขาเนี่ยก็จะกระจายแตกเป็นชิ้เล็กจิ้นน้อย,อยกกเนียกเรียกทุตสาวุธเรื่องราวก็จบด้วยประการชะะนี้จ้า